สวัสดีครับ ชื่อพุฒิสรรค์ พุ่มชูศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อนอร์ทครับ เรียนปริญญาโทที่ NABA สาขา Photography and Visual Design ครับผม ตอนนี้เปิดบริษัทของตัวเองกับหุ้นส่วนชื่อว่า Normos Management ทำเกี่ยวกับ Consulting Management จะดูแลเรื่อง Branding Marketing รวมถึงการทำ Production ถ่ายภาพต่างๆ ด้วยครับ เราเรียน Music Business มาก่อนตอนป.ตรีเรามีความชอบด้านการถ่ายภาพเพราะว่าคุณพ่อถ่ายภาพอยู่แล้ว เขาเป็นนักข่าวอยู่ที่อังกฤษ เราก็เลยคิดว่าเออทำไมเราไม่ลองถ่ายภาพบ้าง มีอยู่วันหนึ่งเหมือนเราได้ไปเจอกล้องฟิล์มของคุณพ่อที่เขาเก็บไว้ เราก็เลยเอาลองเอามาใช้ดู ปรากฏว่ามันมันสนุกดี มันเลยเปลี่ยนจากความสนุกเป็นความชอบขึ้นมา เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถทำให้มันเป็นอาชีพได้ หรือเป็นสิ่งที่เรารักได้ในอนาคต เรามีความชอบอิตาลีอยู่แล้ว เราก็เลยมองว่าเออถ้าเราไปอิตาลีเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบและอยู่ในเมืองที่เราอยากอยู่ เราก็เลยคิดว่าเออเราไปเรียนที่ NABA ดีกว่า ข้อดีของ NABA คือเราได้เจอเพื่อนหลายหลายสัญชาติ ได้เจอคนหลายประเภท แล้วอาจารย์ที่เขามาสอนเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านถ่ายรูปจริงๆ และทำงานอยู่ในวงการนี้โดยตรงเลย อาจารย์แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีสอนแตกต่างกันอาจารย์บางคนก็จะพาไปทำเวิร์กช็อปข้างนอก พาไปดูเดินดูเมือง เดินถ่ายรูป คอยบอกว่าตรงนี้เป็นเป็นสมมติเป็นโบสถ์เขาก็จะบอกว่าข้างในมีอะไรเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ยังไง กับการถ่ายภาพยังไง รูปภาพแต่ละรูปในใน museum เขาก็จะอธิบายว่ามันมีความเป็นมายังไง และเราก็สามารถเอา adapt รูปภาพพวกนั้นเนี่ยมาเป็นภาพถ่ายของเราได้ จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อว่าฟรานเชสโก ซานอตเขาจะเป็น curator ของ Prada Foundation วิธีการสอนของเขาเนี่ยเขาจะสอนเรื่องประวัติศาสตร์ภาพถ่ายของแต่ละยุคแต่ละสมัย และเขาก็ยกตัวอย่างการถ่ายการความคิด concept ต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานแนวนี้ สิ่งที่เขาสอนเนี่ยมันเชื่อมไปหางาน art สมัยก่อน การถ่ายภาพสมัยก่อน จนถึงทุกวันนี้ว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง มัน adapt ได้หลายอย่างในชีวิตมาก แล้วเราก็ได้เห็นมุมมองของคนอิตาลีแท้ๆ ซึ่งทำงานที่นั่นจริงๆ คือ NABA จะแบ่งเลคเชอร์เป็นวัน สามสิบ และที่เหลือเป็นปฏิบัติครับ สมมุติว่าเราเรียน history เราก็ต้องรู้ history ตั้งแต่วันแรกที่ภาพถ่ายเกิดมา ตั้งแต่ภาพฟิล์มกระจกจนถึงทุกวันนี้ว่ามันเป็นมายังไง หลังจากนั้นเขาก็จะมีเวิร์กช็อปเอาตัวอย่างฟิล์มหรือว่ากระจกฟิล์มสมัยก่อนมาให้เราดูให้เราวิเคราะห์ว่าฟิล์มแต่ละชนิดหรือการใช้งานของมันแตกต่างกันยังไง การคิดคอนเซปต์ต่างๆ อย่างอาจารย์บางคนเขาก็จะให้โปรเจกต์เรามาทำอย่างเช่นเขาให้หัวข้อว่าความบอบบางของมนุษย์ หรือว่าความบอบบางของอะไรต่างๆ เราก็ต้องเอาความบอบบางเนี่ยมาขยายในแบบของเรา สิ่งที่เราคิดอย่างดอกไม้ก็มีความบอบบางอ่อนไหว หรือจะเป็นผิวคนก็ถือว่าเป็นความบอบบางอย่างหนึ่งครับ ดึงความเป็นเราออกมาว่าเราจะเสนอความบอบบางยังไง ที่ประทับใจที่สุดน่าจะเป็น magazine ครับอาตอนที่ทำ magazine ที่นู่นเขาจะให้คอนเซปต์มาว่า โลกทุกวันนี้ครับว่ามันพัฒนาไปยังไง แล้วเรามองโลกของเรายังไง ผมทำเกี่ยวกับ nomophobia คือการเสพติดโทรศัพท์ เราก็เอา wrap อาหารเนี่ยมาพันหน้าเรา มาพันแล้วเอามือถือแปะไว้ เหมือนว่าเราถูกรั้งไว้ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ให้เราหลุดพ้นจากมัน หน้าจอโทรศัพท์เราเนี่ยถ้าเราเอามาวางแล้วลองยิงแฟลชถ่ายรูปเข้าไปสิ่งที่เราเห็นคือรอยนิ้วมือเรา มันเหมือนว่ามี history อยู่บนมือถือเราอีกทีหนึ่งหน้าจอเราอีกทีหนึ่ง ตอนที่ฝึกงานเนี่ยมีโอกาสฝึกที่ ทู ดี เอ็ม Management เป็นบริษัทเกี่ยวกับ Artist Management ซึ่งเขาจะดูแลช่างภาพ Illustrator หรือ Videographer ทุกทุกอย่างรวมไว้ในบริษัทนี้ ทู ดี เอ็ม เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งในสามของยุโรปเอเจนซี่ใหญ่ๆของของยุโรป ก็คือตอนที่เราทำเราทำเป็น Editor เราจะดูแลเรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์ digital marketing คอยติดต่อประสานงานกับฝ่ายลูกค้าต่างๆ ก็ได้มีโอกาสทำงานกับแบรนด์ดังๆ หลายแบรนด์ ผมคิดว่า Milan เนี่ยเหมาะกับการไปเรียนไปทำธุรกิจทำงานเนี่ยเหมาะมาก แล้ว Milan เนี่ยส่งเสริมให้เรารู้จักแฟชั่น รู้จักการดำเนินชีวิตของคน อิตาลีมากขึ้น ความเป็นอยู่ที่นั่นเนี่ยถือว่าโอเคเลย ค่าครองชีพไม่ได้สูงเท่าเมืองอื่นๆ เป็นเมืองที่ขนาดเล็ก เราสามารถเดินรอบเมืองได้ เดินทางได้สะดวกสบาย เพราะว่ามีรถ tram มี metro ให้เราใช้ตลอดเวลา อย่างเช่นของกินอาหารไทยก็มีให้กิน อาหารจีนแล้วก็มีให้กิน อาจจะบางคนอาจจะไม่ถูกปากกับอาหารอิตาเลียนก็ก็ก็เป็นไปได้ ตั้งแต่กลับมาเนี่ยเราคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นช่างภาพอย่างเดียว เพราะว่าสิ่งที่เราเรียนมามันแตกแขนงไปได้เยอะมาก คือเขาสอนเราทุกอย่างเกี่ยวกับงานดีไซน์งาน art มันก็ช่วยเราในเรื่องว่าเราต่อยอดอย่างเช่น เราอาจจะเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มามาสร้างแบรนด์ของเราหรือว่าเป็น consult ให้แบรนด์อื่น ๆ หรือการทำ marketing ในแบบของเรา ซึ่งพ่วงกับการดีไซน์ของเราเข้าไปให้มันเด่นขึ้น เราสามารถเอาไป adapt ได้ทำในสิ่งที่เราชอบได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน แต่เราก็สามารถเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาใช้ได้เหมือนกัน